สนับสนุนรายการโดย ปตท.พลังไทยเพื่อไทย ธนาคารกรุงเทพ
งานมหกรรมการเงิน Money Expo โคราชครั้งที่ 10 5-7 สิงหาคมนี้ที่ MCC Hall The Mall นครราชสีมา จัดโดยการเงินธนาคาร
กระทรวงพาณิชย์เผยยอดส่งออกเดือนมิถุนายนติดลบ 0.1% ครึ่งปีแรกติดลบ 1.6% ศูนย์วิจัยกสิกรไทยชี้ผลลงประชามติไม่กระทบเศรษฐกิจ
ผลกระทบคงน้อยเนี่ยเพราะว่า ในภาครัฐเองเนี่ยมีกลไกในการขับเคลื่อนงบประมาณรองรับอยู่แล้ว
SME Bank เผยกำไรครึ่งปีแรก 1,104 ล้านบาท จับมือห้างใหญ่ช่วย SME สกู๊ปพิเศษ Self Declaration ช่องทางใหม่ยกเว้นภาษี 300%
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมต้อนรับสู่รายการ Moneybiz นะคะประจำวันพุธ 27 กรกฎาคม 2559 ค่ะ วันนี้อยู่กับคุณพิชยุทธและดิฉันชลิดาเช่นเคยค่ะ
ใช่ครับผมตลาดหุ้นยังคงสดใสต่อเนื่องนะครับหลังจากมีความคาดหวังกันถึงเรื่องการอัดฉีดสภาพคล่องจากทางฝั่งญี่ปุ่นนะครับถึงแม้ว่าตัวเลขเศรษฐกิจบ้านเราอาจจะออกมาไม่ค่อยดีครับวันนี้มีตัวเลขการส่งออกออกมาก็ปรากฏว่ายังคงมีการปรับตัวลดลงนะครับได้เห็นตัวเลขการหดตัวทั้งในเดือนมิถุนายนแล้วก็แน่นอนว่าตลอดครึ่งปีแรกนี้ก็ยังคงเป็นตัวเลขการหดตัวอยู่
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ค่ะ อืม
1.6% ด้วยกันครับในวันนี้นะครับทางด้านของคุณสุวิทย์เมสินทรีนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็มีการเปิดเผยนะครับถึงตัวเลขการค้าระหว่างประเทศในเดือนมิถุนายนนะครับว่าการส่งออกนั้นมีมูลค่าออกมาทั้งสิ้น 18,146 ล้านดอลลาร์สหรัฐ
ค่ะ
ปรับตัวลดลงไป 0.1% นะครับเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนซึ่งถือว่าเป็นการ ปรับตัวติดลบเนี่ยที่ต่ำที่สุดในรอบ 3 เดือนโดยการส่งออกนั้นเริ่มที่จะมีการขยับตัวดีขึ้นนะครับจากการส่งออกรถยนต์ปิกอัพและการส่งออกกุ้งรวมไปถึงผลไม้กระป๋องนะครับรวมทั้งทองคำที่เริ่มที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับตามราคาทองคำในตลาดโลกที่เพิ่มขึ้นมาในช่วงที่ผ่านมานะครับส่งผลให้ยอดรวม 6 เดือนแรกของปีนี้นะครับตัวเลขการส่งออกในเดือนมกราคมจนถึงมิถุนายนนั้นมีมูลค่าทั้งสิ้น 105,137 ล้านดอลลาร์สหรัฐติดลบเหลือเพียง 1.6% ครับขณะที่การนำเข้าในเดือนมิถุนายนนะครับมีมูลค่าทั้งสิ้นนะครับคือ 16,181 ล้านบาทนะครับปรับตัวลดลงไป 10.1% ส่งผลให้ไทยนั้นเกินดุลการค้านะครับ 1,965 ล้านดอลลาร์สหรัฐส่วน 6 เดือนแรกนะครับก็มีมูลค่าการนำเข้าทั้งสิ้น 12,724 ล้านดอลลาร์สหรัฐลดลงไป 10.2% นะครับตัวเลขการนำเข้าที่ลดลงไปมากกว่าการส่งออกแบบนี้แน่นอนครับว่า 6 เดือนแรกนั้นไทยก็ได้เห็นตัวเลขการเกินดุลอยู่ทั้งสิ้นถึง 12,413 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ
ค่ะส่วนหนึ่งก็เป็นผลมาจากความผันผวนของเศรษฐกิจโลกด้วยนะคะที่ก็อาจจะมากระทบกันในเรื่องของภาคราคาหรือว่าวัตถุดิบที่ออกมากันด้วยนะคะในขณะเดียวกันค่ะถ้าไปตรวจสอบดูนะคะเรื่องของความเชื่อมั่นในภาคอุตสาหกรรมปรากฏว่าก็เริ่มแผ่วๆลงแล้วสำหรับเดือนมิถุนายนนะคะทั้งในด้านของคำสั่งซื้อแล้วก็ยอดขายก็ลดลงมาด้วยเหมือนกันค่ะก็เป็นการเปิดเผยออกมานะคะจากทางด้านของท่านประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือว่าสอท.นะคะคุณเจนนำชัยสิรินะคะก็ประกาศออกมาสำหรับตัวเลขหลังจากที่ได้ไปสำรวจความเชื่อมั่นในภาคอุตสาหกรรมค่ะประจำเดือนมิถุนายนนะคะสำรวจมาจำนวน 1,200 รายค่ะก็ไปครอบคลุม 45 กลุ่มอุตสาหกรรมนะคะปรากฏว่าค่าดัชนีอยู่ที่ระดับ 85.3 ค่ะลดลงมาจากระดับ 86.4 ในเดือนก่อนหน้าก็คือพฤษภาคมนะคะเนื่องจากว่ายอดคำสั่งซื้อแล้วก็ยอดขายโดยรวมปรับตัวลดลงจากความกังวลต่อความเปราะบางทางเศรษฐกิจภายในประเทศมีการแข่งขันด้านราคาการขาดแคลนวัตถุดิบและต้นทุนการผลิตที่ปรับตัวสูงขึ้นนะคะตลอดจนตลาดนั้นยังคงมีความกังวลค่ะต่อเรื่องของความเสี่ยงทางเศรษฐกิจโลกความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยนนะคะรวมไปถึงผลกระทบจากการลงประชามติของสหราชอาณาจักรที่สนับสนุนการออกจากการเป็นสมาชิกสหภาพยุโรปหรือว่าในกรณีของ Brexit นั่นเองค่ะส่วนการคาดการณ์เรื่องของความเชื่อมั่นนะคะที่ปกติแล้วเนี่ยก็จะมองออกไปในช่วงเวลาระยะเวลา3เดือนข้างหน้านะคะอยู่ที่ระดับ 99.8 ค่ะปรับเพิ่มขึ้นจากระดับ 98.7 ในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาก็ใกล้ระดับ 100 นะคะการคาดการณ์ใน3เดือนข้างหน้าแบบนี้เนี่ยก็แสดงให้เห็นว่าผู้ประกอบการนั้นเริ่มมีความเชื่อมั่นมากขึ้นนะคะจากการที่ภาครัฐพยายามที่จะแก้ไขปัญหาด้านแรงงานทำให้ประเทศสหรัฐนั้นขยับสถานะของไทยจากระดับ tier 3ขึ้นเป็น tier 2นะคะซึ่งตรงนี้แหละค่ะส่งผลดีต่ออุตสาหกรรมการส่งออกสินค้าอาหารทะเลของไทยกันด้วยนะคะก็เป็นการสำรวจที่ปรากฏออกมาในทุกๆเดือนแบบนี้นะคะก็แสดงให้เห็นด้วยถึงทิศทางความเชื่อมั่นทางด้านของเศรษฐกิจค่ะ
มาดูถึงเรื่องราวของการที่จะมีการลงประชามติกันในไทยเนี่ยนะครับล่าสุดทางด้านศูนย์วิจัยกสิกรไทยก็ออกมาประเมินครับว่าเชื่อว่าการลงประชามติใน ช่วงเร็วๆนี้ที่จะมีผลขึ้นเนี่ยนะครับก็จะไม่ส่งผลต่อเศรษฐกิจไทยนะครับแล้วก็คาดว่า GDP นั้นยังคงเติบโตได้ร้อยละ 3 อยู่นะครับแต่ก็เป็นห่วงเหมือนกันว่ากรณี Brexit ของอังกฤษนั้นจะส่งผลกระทบมายังเศรษฐกิจของไทยในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ทำให้อาจจะเติบโตไม่ได้ตามเป้าหมายนะครับโดยทางด้านของศูนย์วิจัยกสิกรไทยในวันนี้นะครับโดยคุณชาวเก่งชนก็มีการเปิดเผยนะครับบอกว่าผลการลงประชามติร่างรัฐธรรมนูญในวันที่ 7 สิงหาคมนี้เนี่ยก็เชื่อว่าจะ ไม่มีผลต่อการเติบโตเศรษฐกิจของประเทศไม่ว่าผลนั้นจะออกมาว่าผ่านหรือไม่ผ่านก็ตามนะครับซึ่งศูนย์วิจัยยังคงประมาณการเศรษฐกิจหรือว่า GDP ครึ่งหลังของปีนี้ว่าจะขยายตัวได้ร้อยละ 2.9 ส่งผลให้ทั้งปียังขยายตัวได้ร้อยละ 3 ตามเป้าหมายที่ตั้งเป้าเอาไว้นะครับเนื่องจากภาครัฐเนี่ยยังคงมีกลไกในการขับเคลื่อนงบประมาณเพื่อรองรับรายจ่ายของภาครัฐให้เดินหน้าต่อไปได้ครับขณะเดียวกันเศรษฐกิจไทยล่าสุดบอกว่ามีสัญญาณที่ดีขึ้นแต่ต้องติดตามการเบิกจ่ายงบประมาณของภาครัฐนะครับที่จะขยายตัวที่ร้อยละ 11 ตามเป้าหมายหรือไม่นะครับซึ่งหากเป็นไปตามการคาดการณ์นั้นก็อาจจะมีการปรับประมาณการ GDP เพิ่มขึ้นได้ในเดือนกันยายนนี้นะครับอย่างไรก็ตามปัจจัยที่น่าเป็นห่วงในครึ่งหลังก็คือเรื่องของการส่งออกครับที่ทั้งปีนั้นยังคงติดลบที่ร้อยละ 2 โดยครึ่งปีหลังเนี่ยก็มีโอกาสติดลบมากกว่าครึ่งปีแรกนะครับเนื่องจากได้รับผลกระทบจากการที่อังกฤษนั้นออกจากสหภาพยุโรปหรือว่า Brexit ทำให้การค้าของอังกฤษแล้วก็ยุโรปนั้นจะชะลอตัวลงไปโดยต้องจับตาการเจรจาระหว่างอังกฤษและยุโรปครับว่าจะเกิดขึ้นเร็วได้มากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะว่าหากล่าช้าเนี่ยก็จะมีผลกระทบมากขึ้นส่วนกระแสเงินทุนที่บอกว่ามีการไหลเข้ามาในไทยช่วงนี้เนี่ยนะครับก็บอกว่าเป็นผลมาจากการที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดนั้นยังไม่มีการขึ้นดอกเบี้ยในการประชุมวันที่ 26-27 กรกฎาคมนี้แต่เชื่อว่าการปรับขึ้นดอกเบี้ย 1 ครั้งในปลายปีนี้เนี่ยก็น่าที่จะได้เห็นกันนะครับหลังจากที่ตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐนั้นออกมาดูดีขึ้นครับ
ประเด็นหลักยังมาจากเรื่องต่างประเทศครับ เพราะว่าเรารู้ว่ามีเรื่อง Brexit เกิดขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ตัวเลขเนี่ยเริ่มเห็นแล้วว่าของอังกฤษเนี่ยชะลอลงนะครับปลายสัปดาห์นี้เนี่ยจะมีผลการสำรวจผลการประเมินความแข็งแกร่งของธนาคารพาณิชย์ของยุโรปออกมานะครับ ซึ่งคาดว่าคงมีบางแห่งเนี่ยอาจจะไม่ผ่าน ผมคิดว่าตลาดเงินตลาดทุนก็ติดตามแผนการเพิ่มทุนของธนาคารกลางยุโรปนะครับประเด็นที่ติดตามมันยังมีเรื่องของอิตาลีนะครับ เรื่องการลงประชามติของอิตาลีในเดือนตุลาคม ฉะนั้นเราดูประมาณการทั้งของ IMF และของที่ต่างๆเนี่ยเศรษฐกิจในครึ่งหลังปีนี้เนี่ยของหลาย ๆ ที่จะชะลอลงจากครึ่งแรกครับ ของจีนของยุโรปของอังกฤษเป็นต้น ดังนั้นอันนี้ก็ไม่ได้เป็นผลดีเท่าไหร่ต่อตัวเลขส่งออกเราครับ
ทางด้านคุณปรีดีดาวฉายนะครับกรรมการผู้จัดการของธนาคารกสิกรไทยก็บอกว่าเรื่องของการลงประชามติร่างรัฐธรรมนูญนั้นจะมีผลมากหรือว่าน้อยต่อเศรษฐกิจเนี่ยตอนนี้วิเคราะห์ได้ยากนะครับแต่เชื่อว่าหากประชาชนรับร่างรัฐธรรมนูญนั้นก็จะมีผลบวกต่อความเชื่อมั่นมากขึ้นเพราะว่าจะมีการเลือกตั้งแล้วก็จะมีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งแล้วก็จะทำให้เห็นกรอบของแนวทางในการบริหารประเทศได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ
ในขณะที่ทางด้านของธนาคาร SME Bank เนี่ยนะคะก็พยายามเหลือเกินค่ะที่จะหาด้านของโอกาสหรือว่าช่องทางต่างๆนะคะให้กับ SME ที่อาจจะต้องการความช่วยเหลือนะคะแล้วก็อยากจะให้มีช่องทางในการประกอบการกันมากยิ่งขึ้นแหละค่ะก็ปรากฏว่ามีการเข้าไปจับมือนะคะกับห้างร้านใหญ่ๆเนี่ยเพื่อเพิ่มช่องทางให้กับ
ครับ
SME กันด้วยนะคะและแถมค่ะในช่วงนี้ก็มีการประกาศเรื่องของผลการดำเนินงานออกมาด้วยนะคะปรากฏว่ากำไรในครึ่งปีแรกนี้อยู่ที่ 1,104 ล้านบาทด้วยกันค่ะโดยทางฝั่งของท่านประธานกรรมการธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยนะคะชื่อย่อๆว่าทพวหรือว่า SME Bank เนี่ยแหละค่ะในเรื่องของผลการดำเนินงานของธนาคารปีแรกนะคะเปิดเผยออกมามีกำไรสุทธิรวมแล้ว 1,104 ล้านบาทค่ะเปรียบเทียบกับระยะเดียวกันของปีก่อนเนี่ยเพิ่มขึ้นมา 500 ล้านบาทนะคะคิดเป็น 82.78% เป็นผลมาจากการที่ธนาคารนั้นได้มีการขยายสินเชื่อคุณภาพแล้วก็บริหารจัดการหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือว่า NPL ได้ตามเป้าหมายนะคะส่วนการปล่อยสินเชื่อช่วง 6 เดือนแรกของปีนี้เนี่ยปล่อยได้รวมแล้ว 16,479 ล้านบาทค่ะด้วยจำนวน SME 5,389 ราย ก็เฉลี่ยกู้ต่อรายนะคะที่ 3 ล้านบาท โดยยอดสินเชื่อคงค้างยังมีอยู่ 88,532 ล้านบาทค่ะ ส่วนสินเชื่อที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้นะคะ มียอดคงเหลือ 20,011 ล้านบาท คิดเป็น 22.6% ของสินเชื่อรวม เมื่อเทียบกับระยะเดียวกันของปีก่อนตัว NPL นี้ก็ลดลงมานะคะ 7,173 ล้านบาทด้วยกัน เราไปฟังรายละเอียดเพิ่มเติมจากท่านประธานของ SME Bank ค่ะ
ทีนี้มาถึงตัวเลขสำคัญคือ NPL เนี่ยตอนนี้มีอยู่ 20,000 ล้านถ้วนๆมันลดลงจากที่เคยจุดสูงสุดตอนคณะกรรมการชุดปัจจุบันมารับตำแหน่งเนี่ยตอนนั้นมี 35,000 ล้านนะคะตอนนี้เนี่ยก็มี2ลดลงมาเหลือ 20,000 นะฮะทีนี้จากข้อกำหนดของคนร.ค่ะกำหนดไว้ว่า ตัว NPL เนี่ยถึงสิ้นปี 2559 เนี่ยค่ะจะต้องไม่เกิน 18,000 ล้านบาทก็คือต้องลดลงอีก 2,000 ซึ่งเราก็เชื่อว่าในช่วง 6 เดือนที่จะถึงข้างหน้าเนี่ยลดลง 2,000 เนี่ยเราน่าจะทำได้นะฮะเพราะว่า 1 ก็คือขณะนี้เนี่ยหน่วยงานไอ้ฝ่ายงานที่เราเรียกว่า Loan Monitoring ที่เราตั้งขึ้นมาทั่วประเทศเนี่ยเพื่อให้ดูแลลูกค้ารายย่อยไม่ให้ตกชั้นเนี่ยเข้าไปถ้าเขาเกิดมีปัญหาสะดุดอะไรก็เข้าไปแก้แต่เนิ่นๆเนี่ยยืดระยะเวลาการชำระหนี้ลดดอกอะไรต่างๆให้เนี่ยมันเริ่มทำงานได้ผล
<laughs> นอกจากนี้ค่ะทางด้านของ SME Bank เขาก็มีความพยายามนะคะที่ไปร่วมไม้ร่วมมือกับหลายหน่วยงานนะคะไม่ว่าจะเป็นสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมสมาคมมิตรภาพไทยกัมพูชาบริษัท MBK จำกัดมหาชนแล้วก็บริษัท FN Factory Outlet จำกัดมหาชนหรือว่าที่รู้จักกันในยี่ห้อ Fine Now นะคะเขาไปลงนามค่ะเพิ่มช่องทางการขายสินค้าให้กับผู้ประกอบการ SME แล้วก็ OTOP ค่ะกับโครงการ SME Marketplace นะคะก็จะมีการคัดเลือกสินค้า SME ที่เหมาะสมไปจำหน่ายผ่านศูนย์การค้า MBK Center แล้วก็ Outlet ของ Fine Now ทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดแล้วนะคะโดยเฉพาะจังหวัดเศรษฐกิจโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายกันด้วยนะคะก็เห็นว่ามีเรื่องของช่องทางที่เป็น OTOP กันด้วยนะคะถ้าไปซื้อสินค้าที่เป็น
ครับ
OTOP ก็อย่าลืมนะคะเดี๋ยวนี้เขานำตัวใบเสร็จเนี่ยไปหักลดหย่อนภาษีได้ด้วยค่ะ
มาต่อกันนะครับที่เรื่องราวที่อาจจะเห็นการแชร์กันในโลกโซเชียลนะครับแล้วก็สร้างความไม่มั่นใจให้กับลูกค้าของธนาคารกสิกรไทยในกรณีที่มีการแชร์กันว่าเอ๊ะธนาคารเนี่ยมีการสมัครระบบพร้อมเพย์ให้กับลูกค้าหรือเปล่านะครับเพราะว่ามีคนบอกว่าเขาไม่ได้สมัครแต่ว่ามีอีเมลยืนยันมาบอกว่าเนี่ยได้รับการสมัครแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
วันนี้ธนาคารกสิกรไทยก็มาชี้แจงครับบอกว่าไม่มีทางธนาคารเนี่ยไม่สามารถที่จะสมัครบริการพร้อมเพย์ให้ลูกค้าได้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากความเหลื่อมล้ำของข้อมูลนะครับลูกค้ามีการสมัครเข้ามาก่อนแล้วก็ยกเลิกในภายหลังแต่ว่าอีเมลของการ
อืม ค่ะ อืม
confirm ว่าสมัครแล้วเนี่ยมันไปก่อน
ค่ะ มันกลับมาอืม
ส่วนอีเมลที่ยกเลิกเนี่ยมันจะตามไปทีหลังลูกค้าพอได้อีเมลแรกมาก็เลยตกใจคิดว่าตัวเองยกเลิกไปแล้วทำไมถึงมีการยืนยันกลับมานะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
มาดูรายละเอียดกันนะครับโดยทางด้านของคุณปรีดีดาวฉายครับกรรมการผู้จัดการของธนาคารกสิกรไทยวันนี้ออกมาชี้แจงครับจากกรณีที่มีลูกค้าแชร์ข้อมูลว่าธนาคารกสิกรไทยเนี่ยมีการลงทะเบียนพร้อมเพย์ให้กับลูกค้ายืนยันนะครับบอกว่าไม่สามารถที่จะสมัครบริการพร้อมเพย์ให้กับลูกค้าได้ครับโดยสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เกิดมาจากการที่ลูกค้าได้มีการลงทะเบียนเอาไว้ล่วงหน้านะครับแล้วก็มีการยกเลิกตามมาในภายหลังแต่ว่าคำสั่งยืนยันนั้นถูกส่งออกไปยังลูกค้าแล้วนะครับในขณะที่คำสั่งยกเลิกก็มีการดำเนินการแต่ว่าตามไปล่าช้ากว่าจึงเกิดความสวนทางกันนะครับทำให้เกิดความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนซึ่งก็ยอมรับครับว่าลูกค้าที่ยังไม่คุ้นเคยกับการใช้ระบบ mobile banking เนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจกระบวนการแล้วก็ยังมีความสับสนในการใช้งานได้บ้างนะครับอย่างไรก็ตามเชื่อว่าปัญหาดังกล่าวจะกระทบกับความเชื่อมั่นต่อคนที่ใช้บริการพร้อมเพย์ซึ่งยืนยันว่าเป็นระบบที่มีความปลอดภัยสูงครับแล้วก็ยังสามารถลงทะเบียนได้อย่างต่อเนื่องซึ่งก็จะเปิดให้ใช้บริการพร้อมกันวันที่ 31 ตุลาคมนี้นะครับโดยล่าสุดเนี่ยก็มีคนลงทะเบียนรวมแล้วกว่า 12 ล้านคนทั่วประเทศครับ
ไม่มีการสมัครให้ลูกค้า นะครับไม่มีทำอย่างนั้นไม่ได้นะครับ สาเหตุที่มีความ เข้าใจที่ ยังคิดว่าเป็นอย่างนั้นอยู่เนี่ยก็ของธนาคารกสิกรเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นในกรณีที่ว่า มีการลงทะเบียนล่วงหน้านะครับลงทะเบียนล่วงหน้าแล้วก็ระหว่างนั้นเนี่ยมีการยกเลิกแล้วก็สวนทางกับคำสั่ง SMS ที่ส่งออกไปคือเวลาเราจะส่ง SMS ออกเนี่ยมันก็จะมีกระบวนการของมันและไอ้กระบวนการยกเลิกก็จะย้อนเข้ามาก็อาจจะเหมือนสวนทางกันการยกเลิกยังมาไม่ถึงแต่คำสั่งของเดิมออกไปแล้วนะฮะมันก็จะเกิดเหตุการณ์อันนี้ได้
ส่วนทางด้านของความคืบหน้านะครับในการพิจารณาโครงสร้างของค่าธรรมเนียมเนี่ยคุณปรีดาวฉายเนี่ยก็บอกว่าตอนนี้ธนาคารทั้งระบบกำลังอยู่ระหว่างศึกษานะครับแล้วก็ต้องขอรอดูผลจากการใช้ระบบพร้อมเพย์ก่อนนะครับเพราะมีส่วนสำคัญทีเดียวในการกำหนดต้นทุนและค่าธรรมเนียมใหม่ซึ่งก็คาดว่าธนาคารต่างๆนั้นจะทยอยที่จะมีการปรับโครงสร้างของค่าธรรมเนียมเนี่ยกันในช่วงของปลายปีนี้ครับ
กลับมาสู่กันในด้านของภาคธนาคารกันต่อนะคะก็ถือว่าในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยเป็นการประกาศผลประกอบการต่างๆกันด้วยนะคะมาดูทางฝั่งของกลุ่มธุรกิจการเงินเกียรตินาคินภัทรนะคะก็บอกว่าในครึ่งปีหลังในเรื่องของการปล่อยสินเชื่อนะคะก็คงจะไปเน้นค่ะสินเชื่อที่ถือว่า เป็นลูกค้าที่เป็นบรรษัทหรือว่ารายย่อยแทนนะคะแทนที่จะไปปล่อยในกลุ่มของอสังหานะคะมาดูกันนะคะเหตุผลที่เขามองในด้านของการที่จะวางแผนการปล่อยสินเชื่อในช่วงครึ่งปีหลังกันนี้นะคะโดยทางฝั่งของประธานเจ้าหน้าที่บริหารค่ะกลุ่มธุรกิจการเงินเกียรตินาคินภัทรนะคะซึ่งก็คือคุณอภินันท์เกลียวปฏินนท์นะคะพูดถึงผลการดำเนินงานในครึ่งปีแรกของปี 2559 ก่อนค่ะโดยกลุ่มธุรกิจการเงินเกียรตินาคินภัทรนั้นมีกำไรสุทธิรวม 2,404 ล้านบาทค่ะเพิ่มขึ้นมา 70.1% รายได้รวมจากการดำเนินงานเนี่ยมีทั้งสิ้น 7,600 ล้านบาทนะคะเพิ่มขึ้นมา 10.9% สินเชื่อรวมนะคะที่เป็นเงินให้สินเชื่อรวมนั้นอยู่ที่ 175,108 ล้านบาทค่ะลดลงมาเล็กน้อย 1.6% จากสิ้นปี 2558 นะคะแต่ว่าทั้งปีเนี่ยคาดว่าจะสามารถปล่อยสินเชื่อได้ประมาณ 3-5% ลดลงจากเป้าหมายเดิมที่ตั้งไว้ถึง 15% ด้วยกันค่ะก็จะไปเน้นการปล่อยสินเชื่อในกลุ่ม SME รถยนต์สินเชื่อส่วนบุคคลรายย่อยแล้วก็บรรษัทต่างๆนะคะส่วนอัตราส่วนสินเชื่อด้อยคุณภาพหรือว่า NPL ณ สิ้นไตรมาสที่ 2 นั้นอยู่ที่ 6.1% ค่ะเพิ่มขึ้นมาจาก 5.8% ในช่วงสิ้นปี 2558 เป็นการเพิ่มขึ้นของสินเชื่อธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะคะซึ่งในช่วงครึ่งปีหลังนะคะก็เลยจะไม่เน้นการปล่อยสินเชื่อในกลุ่มนี้แหละค่ะแต่ว่าจะเน้นรักษาคุณภาพของสินเชื่อลูกค้าเดิมนะคะก็เชื่อว่าจะทำให้ NPL ครึ่งปีหลังเนี่ยลดลงได้ 1% มาอยู่ระดับ 5.1% ถึง 5.3% ตามที่ตั้งเป้าหมายกันไว้ค่ะ
มันเริ่มนิ่งนะครับผมคิดว่าในส่วนหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นเรื่องนโยบายภาครัฐที่ให้การโอนออก จริงๆเราก็เริ่มเห็น flow เข้ามาแหละ แต่ก็ จริงๆคุณบรรยงก็พูดอยู่ตลอดคือวิวเรื่องภาวะเศรษฐกิจเราก็เหมือนกับพยายามทำตัวเป็นคู่คิดลูกค้าพยายามเตือนเขาบ้างว่า ก็มีข้อมูลอะอย่างบาง area ที่มัน supply มันล้นอยู่แล้วจะทำเพิ่มเข้าไปอีกคือเขาไม่เห็นว่าคู่แข่งก็จะขึ้นพร้อมๆกันอย่างเงี้ยก็เตือนไป โดยสรุปไม่เน้นการโตเน้นคุณภาพและอยากจะช่วยกันคิดกับลูกค้าว่าไม่ให้เขาเสี่ยงในช่วงนี้
ค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่เดียวก่อนนะคะ
ครับผม
ในช่วงหน้าค่ะ กลับมาติดตามกันสำหรับภาวะตลาดหุ้นกันนะคะ ว่าจะมีความคาดหวังกันอย่างไรกับเรื่องของการประชุม BOJ ที่จะมีขึ้นในช่วงปลายสัปดาห์นี้สักครู่เดียวค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร